ท่านผู้ชมฮะบางทีเครื่องสำอางทุกวันนี้มีเยอะเหลือเกินมีเยอะจริงๆเยอะจนเลือกไม่ถูกด้วยแต่ถ้าสมมติคนคนหนึ่งที่ผ่านเครื่องสำอางมาก็เยอะทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางมาหลายตัวเหมือนกันจนเขาบอกเฮ้ยมาเจอตัวนี้ที่เกี่ยวกับน้ำผึ้ง
อืม
ค่ะ
ยายหนิงปณิตาธรรมวัฒนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำไมมียายด้วย
นี่ ช่วยให้เกียรติเพื่อนหน่อยมาออกรายการเนี่ย
แต่พี่ถ้าพูดถึงเรื่องความสวย
เออ
เออ
ความงามต้องพี่หนิงนำเทรนด์ตลอด
อืม
คือจริงๆต้องบอกว่าอยู่ในวงการเราเองอย่างนี้ด้วยเนี่ยมันก็ต้องดูแลตัวเองด้วยและยิ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม
อืม
อืม
เราก็ต้องหาเขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ๆเรียนรู้ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเยอะ
ค่ะ
มันเยอะ
มากเยอะจนไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ไหนดีผลิตภัณฑ์ไหนไม่ดีแล้วบางทีเนี่ยโอ้ยกล่องทุกอย่างดูดีแต่พอแบบ
อืม
เฮ้ยใช้เขาจริงๆแล้วมันไม่ใช่
อืม
แล้วหลายๆคนเนี่ยตอนนี้ปัญหาของคนไทยเลยเนี่ยจะเกิดการในเรื่องของแพ้พวกสารสเตียรอยด์แพ้พวกสารต่างๆที่ชอบเห็นว่าแบรนด์ไหนดีแบรนด์ไหนดังก็ไปลองกันมาสุดท้ายกลายเป็นหน้าเยินหน้าพังแล้วก็แทนที่หน้าดีๆอยู่กลายเป็นว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ไม่ดีขึ้นถ้าพูดถึงคำว่าน้ำผึ้งเนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าน้ำผึ้งเนี่ยนอกจากเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการสมานผิว
ค่ะ
ถูก
ช่วยในเรื่องของการบำรุงช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเรียกว่าแบบ all in one
ค่ะ
แต่น้ำผึ้งที่ได้เนี่ยจริงๆถ้ามันเป็นน้ำผึ้งป่าเนี่ยมันจะยิ่งเจ๋งใหญ่
มันจะต่างกันเขาบอกว่าผึ้งเลี้ยงน้ำผึ้งเลี้ยงกับน้ำผึ้งป่าต่างกันโดยสิ้นเชิง
มันต่างกัน ต่างกันเพราะว่าน้ำผึ้งเลี้ยงเนี่ยมันเป็นตัวที่เราให้สารความหวานเข้าไปกับน้ำผึ้งแต่น้ำผึ้งป่าเนี่ยมันจะไปดูดเอ่อเขาเรียกว่าความหวานจาก
โอ้ยแล้ว ค่ะ อ๋อ ออกไปหาเกสรเอง
จากเกสร
เกสรธรรมชาติมันจะได้แร่ธาตุได้ทุกอย่างหมดแล้ววันนี้เนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์อยู่ผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือ B'secret เนี่ยเขาเอาน้ำผึ้งป่าล้วนๆมาใส่ลงไป
อ
อ๋อเหรอ
แสดงว่ามันก็เหมือนกับเราเอาน้ำผึ้งมาทาหน้า
ืม
ซึ่งเขาทำการวิจัยจากน้ำผึ้งป่าจริงๆ
เรา ถูกต้องใช่แล้วในระยะเวลาของการได้น้ำผึ้งป่าเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยนะมันมีแค่สองครั้ง
ถูก
ก็คือจริงๆการเก็บน้ำผึ้งป่าที่ดีที่สุดก็คือตอนหน้าร้อนหรือหน้าแล้งเนี่ยแหละ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เพราะ
เพราะว่าอะไร
ที่ผ่านมาเนี่ย
อะไรอะคะ
ที่ผ่านมานี่เองเพราะปีหนึ่งมันเก็บได้ครั้งเดียวเพราะว่าถ้าสมมติเราเก็บในช่วงหน้าฝนมันก็จะมีฝน
เจือจางมันจะไปเจือจางไปอ๋อ
เจือจางไปด้วยแต่ถ้าเราเก็บในช่วงหน้าร้อนหรือหน้าแล้งมันจะได้น้ำผึ้งที่ข้นแล้วก็
เพียวๆเนาะ
มีแร่ธาตุมีวิตามินที่ดีที่สุด
ซึ่งที่สำคัญเนี่ยหนิงเคยบอกว่าครีมตัวนี้เขาผลิตเพื่อคนไทย
ถูกต้องและราคา
แล้วก็วิจัยโดยคนไทย
ใช่แล้วราคาเนี่ยจะบอกว่าไม่ต้องไปใช้ครีมแพงๆราคากระปุกละเป็นพันเป็นหมื่นตัวนี้หลักร้อย
ฮะ
หลักร้อยเพราะมันมาจากสารที่มาจากธรรมชาติไม่ต้องใครที่ไหนมดดำ
เออเออเออ
คนนั่งใกล้ตัวดิฉันเป็นคนที่แพ้สเปรย์แพ้ทุกอย่างเขาใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผมให้มันอยู่ทรงจากน้ำผึ้งนะ
ทำไม อ๋อเหรอ
สมมุติอยากจะทำเวทลุกก็ใช้น้ำผึ้งผสมน้ำ
เขาใช้น้ำผึ้งนะ เออ ทำไมคุณต้องมองหน้าเขาอย่างเงี้ยคุณอย่ามามองหน้าญาติดิฉันแบบนี้นะดิฉันสองคนนะรวมหัวคุณคนเดียวนะเออ
จับผม
เขานับญาติกับแกด้วยหรือเปล่า
ฉันนับญาติกับเขาเออ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่จริงๆ เพราะว่าถ้าพูดถึงนะปัจจุบันอ่ะพวกเวลานุ้ยเองเนี่ยไม่รู้เป็นตั้งแต่ตอนไหนอาจจะเป็นตอนนางสาวไทยคือโดนสเปรย์เยอะๆ
เออ อืม
แล้วก็หมักไว้เยอะๆคราวเนี้ย
อืม แล้วสมัยก่อนต้องฉีดหัวยีฟูฟูยีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่คราวเนี้ย
เมื่อก่อนเราสมัยเราต้องยีอย่างเดียวไง
พอเหมือนเหมือนมันโดนเคมีเยอะๆพอคราวนี้มันไปเจอปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแบบ
อืม
แล้วมันอยู่ไหมอ่ะ
มันเห่
อยู่สิ
ออยู่
เนี่ยทุกวันนี้น้ำผมนี่ก็น้ำผึ้งนะ
เหรอ
เออมันอยู่นะแล้วน้ำผึ้งเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีตรงไหนรู้ป่ะมันเป็นตัวหนึ่งที่ดีที่ช่วยเขาเรียกว่า
ใช่
ล้างพวกสารที่มันเป็นเคมีที่ตกค้างอ่ะ
ถูกต้องอันเนี้ยถูกต้อง
อ่าอันนี้ด้วยมันก็เลยเรียกว่าน้ำผึ้งตัวเดียวเนี่ย all in one ไปเลยไงถึงบอกว่าเราไม่ต้องไปหาอะไรแพงๆคือบางทีมันไม่ใช่ของแพงแล้วแบบมันจะดีอ่ะ
ค่ะ
แต่มัน
บางทีของใกล้ตัวเราอ่ะมดดำเออ
ถูก เมื่อก่อนคือตัวเองเคยใช้ตอนเป็นสิวหนักๆหมอก็บอกว่าคุณมดดำคุณเอาไปฉีดเมื่อก่อนเราเป็นสิวเราก็ต้องไปฉีดยาแก้สิวเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
จนหมอบอกหยุดฉีดมันคือสเตียรอยด์
อืม
คุณลองมาเปลี่ยนใช้น้ำผึ้งผสมมะนาว
อ่า อ่าใช่
อ่าใช่
เคยเป็นไหมสมัยเราเด็กๆเมื่อก่อนสิวฉันเห่อมากไม่มีที่จุดแล้วใช้น้ำผึ้งผสมมันดีขึ้นแต่
เคยเป็น
ค่ะ
หลังๆปุ๊บเนี่ยเขาบอกถ้าสมมติคุณจะบำรุงผิวให้มี anti-aging
อ่า
มันจะต้องผ่านกรรมวิธีต้องผ่านความคิดต้องผ่านอะไรออกมาแบบว่าที่ all in one แล้ว
ถูกต้องคือนอกจากคืออย่างที่บอกอะน้ำผึ้งเนี่ยมันก็ต้องเป็นน้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งป่าจากธรรมชาติแล้วก็บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอันนี้มันถึงจะช่วยได้
อืม
แล้วในตัวผลิตภัณฑ์ของ B'secret เองเนี่ยมันไม่ใช่น้ำผึ้งอย่างเดียวมันยังใส่พวกอาบูตินซึ่งอาบูตินเนี่ยเป็นสารที่ให้ความขาวแต่เป็นสารที่เป็นสารจากธรรมชาติ
อ
เออ
ไม่ใช่เป็นเคืมีอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้หมดแล้วถามว่าแบบของราคาไม่แพงแต่มันมันสรรพคุณมันนี่ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เลิศมากๆถูกต้อง
ม อะไรกระปุกหนึ่งสามร้อยหกสิบบาทเองเหรอะคะ
ฮะ
ถูกต้อง
ที่มาออกรายการสามร้อยหกสิบบาท
ถูกต้อง เอ้าก็เพราะอะไรก็ถึงบอกว่า
น้ำผึ้งป่าพี่หนิง
น้ำผึ้งป่าแต่เก็บปีละครั้งแต่มันเป็นของที่เอามาจากธรรมชาติต้นทุนมันไม่ได้มีเยอะไงมันไม่ใช่หูจะต้องเอาไปดัดแปลงใส่เคมีใส่นู่นใส่นี่อะไรเยอะแยะ
เออ
อืมอืม
ขั้นตอนที่มันจะต้องวุ่นวายคือมันเอามาจากเอามาจากธรรมชาติ
ค่ะ
ของตัวเธอเองดีกว่าเธอเคยใช้ counter brand กระปุกละสองสามหมื่นเธอก็เคยมาแล้ว
อ่า เคยมาแล้ว
เมื่อก่อนวันเกิดฉันซื้อโอ้โห counter brand กระปุกละฉันรอวันเกิดฉันของขวัญจากยายหญิงก็จะเป็น
อ่า
counter brand ชุดใหญ่ชุดหนึ่ง
อ่
อ่า
หลายหลายหมื่น
า
แต่หลังจากนี้วันเกิดมดดำก็จะเป็นอย่างเงี้ยเอาไป
สามร้อยหกสิบบาท
ทำไมอ่ะ
เออ
คูณคูณ
ฮะ
ถูก
สิบกระปุก
ทำไมเธอถึงมากล้าใช้กับราคาแค่เหลือสามร้อยกว่าบาท
คือหนิงจะต้องบอกนะว่าหนิงเนี่ยเป็นคนที่ลองผลิตภัณฑ์เยอะมากในท้องตลาดแต่อะไรถ้ามันดีเนี่ยเราจะบอกต่อแล้วที่เราชอบคือหนิงเองเป็นคนที่รักษาหน้าเนี่ยเวลาที่แพ้เนี่ยด้วยน้ำผึ้งเป็น
อืม อืม
อืม
คนที่ชอบน้ำผึ้งอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วพอมันมีผลิตภัณฑ์ที่เอาน้ำผึ้งมาใช้เราก็อยากจะทดลอง
อืม
แล้วถามว่าคำว่าน้ำผึ้งป่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์น้อยมากในโลกนี้ที่มันจะไปสกัดอย่างนั้นคือปีนึงเขาขายได้ครั้งเดียวอะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
เออเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่น่าจะตอบโจทย์ได้เพราะหลายๆคนบอกเลยว่าแพ้สเตียรอยด์แพ้สารแล้วก็ใช้อะไรก็แล้วแต่มันก็จะดีในช่วงแรกๆแล้วพอใช้ไปนานๆมันก็จะแบบเห่ออย่างที่มดดำพูด
ค่ะเพราะนะคะ
ติดต่อได้ยังไงจ๊ะ
โอ้
อ่ะโทรไปที่เบอร์นะคะศูนย์เก้าเก้าค่ะหกหนึ่งเจ็ดศูนย์สองหนึ่งเจ็ดค่ะศูนย์เก้าเก้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์สองหนึ่งแปดค่ะและศูนย์เก้าเก้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์สองหนึ่งเก้านะคะ Facebook B'secret Thailand หรือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ Lenny Slim Thailand นะคะอ่ะเอาเขาเรียกมือถือแคปหน้าจอไว้ถ้าไม่ทันนะคะอ่า
อืมนะฮะ แน่นอนว่าบางทีคนเรา
อืม
การกลับมาสู่ธรรมชาติมันดีที่สุด
ใช่แล้วหนิงจะต้องบอ
ใช่
เออ
กว่าตัวนี้เนี่ยนะเพิ่งเปิดตัวเนี่ยขายดีมากคือยอดเนี่ยสามสี่หมื่นกระปุกอะซึ่งต้องบอกว่าต้องรีบเพราะว่าปีหนึ่งเขาจะขายครั้งเดียวก็คือในช่วงที่เก็บน้ำผึ้งป่าได้
อ๋อเหรอ
อ่ะเพราะ
อ่ะ
อ่านะคะ
ฉะนั้นให้พี่หนิงย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
อ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะศูนย์ เก้า เก้าค่ะหก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ดค่ะศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง แปดค่ะและศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้านะคะ Facebook B'secret Thailand หรือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ Lenny Lenny นะคะ Slim Thailand ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณปณิตาฮะ
ค่ะ
ว่างๆแวะเวียนมาใหม่
ค่าตัวค่ะ
นะ ฮะ หยุดไปทาครีมน้ำผึ้งสวัสดีฮะ
เอาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วมาพบกันใหม่นะครับ